ก็ในเมื่อจะเจอพี่แก๊งสามช่าแล้วเนี่ยร่วมเล่นละครด้วยเลย
โอ้
เอาประเภทยังไงดีอินเดียจีนญี่ปุ่น
จีนฮ่องกงเลย
เอาจีนดีกว่า
จีนสากลสองแก๊งนี้ต้องมีคนตายหนึ่งคน
อันนี้ผมเป็นอะไรในเรื่อง
ระหว่าง ชื่ออะไรอาเพยเฮ้ยอาเพยนี่เป็นอาภัพ
อาเพ ย อาภาพอค่ะแม่
เจ้าพ่อมาเฟียชื่ออาภัพสั่งให้ลูกน้องนี่
ลูกน้อง
อาพาธ อะไร พาลูกน้องสองคนมา
ชื่ออะไร
อาเฟินอาจู
อาจูอาจู
อาจูอาจู
มาแย่งนางเอกกันเสร็จแล้วก็มีการยิงกันและมีตายหนึ่งคน
เอาตายหนึ่งคนเอาอะไรกับอาภัพ
อะไร อาภัพ
ใครตายพร้อมแล้วครับ
ณที่ฮ่องกงอาภัพ
นี่อภัพ
กับลูกน้องมือขวา
นี่อภาษอภาษ
อาพาธ
นี่อภัพ
เดินมาพอเจอสตรีนางหนึ่งฉันต้องการแกมาเป็นเมีย
ฉันต้องการแกมาเป็นเมีย
คนสวยอย่างฉัน
คนสวยอย่างฉัน
ไม่เคยพีกายให้ใครง่ายหรอก
ไม่เคยพีกายให้ใครง่ายๆหรอก
แล้วอาภัพก็เดินมาประจันหน้ากับผู้หญิง
ตั้งใจมากเลยเนี่ย
แล้วก็พูดเสียงดังว่า เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเดินกลับไป อาภัพเดินเข้ามา ถ้าแกไม่ยอมฉัน
ถ้าแกไม่ยอมฉัน
เห็นทีฉันต้องใช้กำลังซะแล้ว
เห็นทีต้องใช้กำลังซะแล้ว
แกรู้จักฉันไหม
รู้จักฉันปะ
ว่าฉันมีอิทธิพลแถวนี้แถวย่านนี้เขารู้จักฉันทั้งนั้น
เฮ้ย
วันนี้แก
รอก่อน
โกเรียกอาพาธ
อาพาธ
อาพาธเสียงแหลม จากการจับผู้หญิงมา
จัดการจับผู้หญิงมา
ไปจับ ดึงเข้าไป ผู้หญิงร้อง กลุ่มเจ้าพ่อของอะไรอยู่ประจันหน้ากัน
อ๋อนี่เจ้าพ่อเลยนะเนี่ย
แล้วก็ชี้หน้าด่าตวาดว่าเฮ้ย
เฮ้ย โดนแน่
โอ้นี่นิ้วเขาใหญ่กว่าดังไอ้นี่
คนอย่างแก
คนอย่างแก
อยู่ไม่นานหรอก
อยู่ไม่นานหรอก
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
แกต้องเป็นเบาหวาน
แช่งเขา
ด่ามันไปเลย
อย่าไปแช่งเขา
ด่าเขาไปสักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
แกต้องเป็นเบาหวาน
แกต้องเป็นเบาหวาน
หรือไม่ก็ความดัน
โอ้ย
เราเจ้าพ่อพยายามขู่ให้มันฝ่อ หรือไม่ก็ความดัน
หรือไม่ความดัน
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
สักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง
แกต้องเป็นแผลกดทับ
สาธุขอให้เป็นแผลกดทับ
ส่งอาเพ่ยมา
ส่งอาเพยมา
อย่างเงียบอีก
ยังเงียบอีก
โอ้ยเส้นเลือดตีบ
อย่าว่ามันเยอะอย่าว่า
เหรอ
ไอ้เส้นเลือดตีบ
แน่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 
แน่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 
ยังเงียบอีก
ยังเงียบอีก
โถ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 
เธอ
ไอ้ข้างขาเบียด
ไอ้ข้างขาเบียด
เราเจ้าพ่อ
อย่าไปเยอะพี่อย่าไปเยอะ
เราขู่ไว้ ไอ้ข้างขาเบียด
ไอ้ข้างขาเบียด
เวลาแกเดินไปซอยไหน
เวลาแกเดินไปซอยไหน
ฉันรู้หมด
ฉันรู้หมด
พอขาแกเสียดดังออดแอดออดแอดออดแอด
พอขาแกเสียบดังออดแอดออดแอด ไอ้อ้วน
ไม่ได้บอกเลย อารมณ์ร้อนมาแล้ว
มันยังไม่มีหมด
ไม่ไหวแล้ว
อาพาธเห็นลูกพี่ไม่สบายใจเดินมาตรงหน้า มองหน้าอะไร อะไรเห็นว่า เฮ้ย
เฮ้ย
หันทางซ้าย อาจุน
อาจุน
จู
อาจู
อาจูครับลูกพี่จัดการ
จัดการ
เอาเดินหนีมา อาจูชักปืน แล้วก็สั่งสอน อาภัพไปหนึ่งอาพาธหนึ่งที อาจูเรียกเพื่อนซีมาอาเจิ้น
อาเจิ้น
แล้วก็สั่งสอนไปหนึ่งปั้ง
ไม่ต้องไหวแล้วมั้ง
อาพาธรู้ว่าลูกน้องคนนี้เอาจริงเดินกลับไปหาลูกพี่อาภัพ
ไออาพาธมันจะไม่สู้อะไรเลยเหรอ
ไอ้นี่มันเป็นนักเลงความคิด มันไม่ใช้ความรุนแรง ในเมื่อมันเอาความสงบสยบความเข้ามาไม่ได้มันหันบอกลูกพี่มัน ไปกระซิบบางอย่างกับลูกพี่ ลูกพี่ตาเหลือกโพง แล้วก็เดินเข้ามาหา แล้วก็ตะโกนว่า คนอย่างแก
คนอย่างแก
ไม่เหมาะสมกับฉัน
ไม่เหมาะสมกับฉัน
เรียกลูกพี่แกมา
เรียกลูกพี่แกมา
อะไรนี่แกยังมีหน้าเรียกฉันเหรอ เราพูด
นี่แกยังมีหน้าเรียกฉันเหรอ
โอ้
โถ
ไอ้รักแร้ดำ
ไอ้รักแร้ดำ
ในระหว่างที่เจ้าพ่อคุยกัน อาพาธเห็นว่าลูกพี่จะแย่เดินเข้ามา
โอ้โห
แล้วก็ยื่นของให้อะไร อะไร เห็นว่าลูกน้องมันทำอย่างนี้มันหยามกันโมโหเลยจัดการไปหนึ่งที
ขอเป็นข้างอยู่ได้ไหม
และในระหว่างนี้เองอาพาธเห็นแล้วว่าฝั่งนี้ท่าทางจะไปไกล เลยบอกกับอะไรว่า ลูกพี่
ลูกพี่
ฉันขออยู่กับพี่ได้ไหม
ฉันขออยู่กับพี่
เฮ้ยไอ้น้อง
เฮ้ยน้อง
ถ้าแกอยู่กับฉัน
ถ้าแกอยู่กับฉัน
ฉันขอตีกันอีกทีได้ไหม
มันตีเองจริง
ดูความอดทนดูความอดทน
ขออยู่ที่เดิมดีกว่า
ไม่เอาแล้วฉันขออภัย
ฉันขออภัย
และในระหว่างนั้น ทั้งคู่ได้หยิบปืนขึ้นมาและแล้ว ปืนของ อาภัพดังปัง อะไรสุด อะไรสุดปืน
ไปโดนส่วนไหนเข้า
มันไม่เหมือนเขาจะตายมัน
ลงไปแล้วก็มือชี้หน้า
โอ้ยเหมือนนางเงือกอ่ะ
อาภัพเห็นเลือดอยู่กับพื้น อาภัพตาลุกโพองคุณพระช่วยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเบาหวานเริ่มตีขึ้น ความดันเริ่มขึ้นสูง เส้นเลือดฝอยแตกกระทันหัน แล้วอาภัพก็ล้มลงไป ล้มลงไป แล้วเขาก็ ขาดใจตายไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วยังไม่รู้ยังไม่รู้ใคร
ด้วย ฤทธิ์ของ
ฮะ
เบาหวาน
อ๋อ
โอ้พี่โหน่งพี่โหน่งพี่โหน่ง
เล่นดีมากเอางี้ดีกว่ายังไงก็ Gang 3 Cha
เล่นดี
กลุ่มเนี้ยอยู่เลยดีกว่าเราจะสามช่ากลุ่มใหม่ character ใหม่แต่งตัวใหม่ลุกอะไรอยู่ที่นี่เลย
โอ้ เอาละรุ่งโรจน์แล้วล่ะ
ลุงโรจน์แล้วอยู่ที่นี่ละ
สามคนเนี่ย
ก็กลับไปคอนเสิร์ตแล้วก็ยถากรรมของท่านก็ไป เลย
เปลี่ยนเลย
แสดงความยินดีด้วยกับสามท่านนี้มอบความยินดีด้วย
ยินดี สาม
แก้วของเรา และก็ทุกกี้ยังอยู่กับทีมนี้อยู่
หนูยังอยู่
ยังอยู่ต่อไป ขอความกรุณาออกไปเลยครับ ออกไปเลย ลงจากเวทีครับลงจากเวทีเลยครับ ยินดีต้อนรับสามช่าใหม่ของเราด้วย ทุกคนด้วยแล้วก็